มาแล้วค่ะ นี่ก็คือตัวแม่ของวงการการทำความสะอาดตัวนี้ ตัวนี้ก็คือวีคลีนที่จะทำให้บ้านของเราสะอาดสะอ้านทุกซอกทุกมุม ด้วยสูตรธรรมชาติ ไม่ระคายเคืองต่อผิว แต่ต้องขอบอกเลยนะคะว่ามันอ่อนโยนจริงๆ แต่ยังสามารถขจัดคราบสกปรกได้อยู่หมัดเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวแบบพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง หรือพื้นผิวตู้เย็นก็เอาอยู่ นอกจากเรื่องความสะอาดและความคุ้มค่าก็มาอีกกับตัว refill สุดคุ้มเติมง่ายใช้ได้นาน ซึ่งเจ้า refill ตัวเนี้ยให้มาปริมาณคุ้มมากกว่าเดิม
ปริ
ใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ไม่ทำลายพื้นผิว แต่ยังสามารถขจัดคราบสกปรกได้ออกหมดจดก็วีคลีนตัวนี้แหละ ที่ควรต้องมี